สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้ปีพ.ศ.นี้นะครับท่าน ได้มาเมื่อวานนี้ครับเนี่ยแต่ยังไม่มีเวลาล้างครับท่านก็เลยดำปีเห็นชัดเจนครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่าน ทำงานไปด้วยครับมันก็เลยยุ่งไปหน่อยครับต้องขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนน้องท่านด้วยนะครับท่าน ที่จริงผมว่าจะทำการล้างก่อนค่อยจะมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านดูครับแต่ไปไปมาครับมีคนบอกผมว่า FC ผมเนี่ยครับบอกว่า เอาเหรียญที่ดำปีอย่างนี้แหละมาให้ดูครับท่าน จะได้มีเก็บด้วย เหมือนกับพี่มั่งเขาว่างี้ครับ เพราะว่าถ้าจะเอาเหรียญที่เป็นแบบ ในระดับ UNC ที่เงาวับใสวิ่งแล้วก็มา ที่คมชัดเจ๋วทุกอย่างแล้วก็เขาไม่มีหาเก็บแน่นอนครับท่านเพราะตอนนี้ในระบบหมุนเวียนไม่มีแล้วครับท่านมีแต่ลักษณะแบบนี้นะครับที่จะเอาสวยๆงามเนี่ยเป็นไปไม่ได้ครับยากมากเลยครับโดยเฉพาะปีพ.ศ.นี้ครับผลิตน้อยหายากมากนะครับเนี่ย เท่าที่ผมดูข้อมูลไปด้วยนี่ครับ ได้มาเมื่อวานนี้นะครับ เหรียญนี้สวยงามประการนะครับท่านบรมรูปพกชัดเจนครับตัวหนังสือชัดเจนมากครับท่านเสียอย่างเดียวที่ยังไม่ได้ทำการล้างอย่างว่านั่นนะครับท่านแต่ไม่เป็นไรครับ เหรียญแบบนี้มันล้างออกครับเพราะว่ามันไม่กินเนื้อแน่นอนครับ ถ้ากินเนื้อเข้าไปยังไงก็ล้างไม่ออกครับแบบนี้ไม่ได้กินเนื้อครับมันปกติธรรมดาอยู่แล้วครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ย คิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย บางคนก็มีคนเขาคอมเมนต์มาครับว่าผมพูดไม่ชัดเป็นคนต่างด้าวหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นแหละครับท่านโอ้ยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับท่าน พูดตรงๆเลยนะผมบอกตรงๆเลยครับผมฟันหลอครับท่าน ไม่โกหกพี่ๆเพื่อนน้องหรอกครับ ฟันหลอครับมันก็เลยออกฟันหมดหรือไงก็ไม่รู้ครับเนี่ยผมพูดไปพูดมาก็หัวเราะตัวเองอยู่ในใจครับ คนเราครับ มันเลือกเกิดไม่ได้แล้วนะครับมันเป็นกรรมพันธุ์ครับพ่อผมก็ไม่เหลือฟันตั้งแต่อายุ50 ปีแล้วครับเท่าที่ผมจำได้นะแต่ตอนนั้นผมยังเด็กอยู่ครับ แต่ตอนนี้ไม่เด็กแล้วครับสำหรับผมแก่แล้ว เรามาดูครับลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่าน คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามเหมือนกันนะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่านแล้วบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วไหมสุดยอดครับท่านสวยงามเหมือนกันนะครับนี่ครับ แต่เสียอย่างเดียวไม่ทำการล้างอย่างว่าเนี่ยครับท่านเห็นรอยดำปี ไปหมดเลยครับแต่ไม่เป็นไรครับแบบนี้สบายๆครับล้างออกนะครับท่าน ผมบอกวิธีการล้างไปหลายคลิปเลยนะครับท่านแต่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านก็ยังมาสอบถามอยู่เรื่อยเลยคือไม่ได้ ดูคลิปย้อนหลังนะครับพูดง่ายๆนะครับ มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับสุดยอดครับนี่ครับคมชัดเจ๋วมากครับขอบเฟืองครับไม่มีรอยบุบรอยบี้ให้เห็นชัดเจนนะครับท่าน สุดยอดครับสำหรับเหรียญนี้ครับมาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ ประเทศไทยครับ อักษรเบรลครับสำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาพ.ศ. 2536 ครับท่าน ส่วนตรงกลางนี่คือ พระปรางวัดอรุณราชวรารามครับท่านต่ำลงมาอีกนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาด้านล่างสุดคือ 10 บาทไทยแล้วก็ 10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2536 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยอยู่ที่ 10,556,000 เหรียญนะครับท่าน 10,556,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับUNC นะครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละ 400 บาทครับท่าน ขยับขึ้นมาจาก 350 ขยับขึ้นมาอีก 50 บาทเป็น 400 บาทไปแล้วนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับ ไม่เท่าไหร่ครับอยู่ที่เหรียญละ 80 ถึง 120 บาท เท่านั้นเองนะครับ